ทีวี Hisense ตัวท็อป เทคโนโลยีหลักเจ๋งๆ มีอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ มาพร้อมขนาด เจ็ดสิบห้า นิ้ว นี่ และเทคโนโลยี mini LED ค่ะ ที่ช่วยทำให้ภาพเนี่ยคมชัดสีสันสดใสสมจริง เพิ่มอรรถรสในการชมได้มากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมชิปประมวลผล highviewenginex ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะจาก Hisense ค่ะ และยังมีระบบ เอ ไอ นะคะ ที่ช่วยวิเคราะห์ภาพในแต่ละจุดเนี่ยให้มีความคมชัดและก็ละเอียดมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เทคโนโลยี Dynamic X Display เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ ที่จะช่วยให้การแสดงผลของภาพเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เวลาที่มีฉากมืดเนี่ยก็จะลดแสงสะท้อนได้ดีนะคะ รวมไปถึงค่ะยังมีcontrast สูงนะคะ แล้วก็ให้ภาพเนี่ยที่ได้มุมกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เทคโนโลยีการสั่งงานด้วยเสียง voice control ค่ะ สามารถทำได้ สอง แบบนะคะ จะเป็น voice remote นะคะ สั่งการด้วยรีโมทก็ได้ หรือว่าจะเป็น hands free ค่ะ สามารถสั่งการผ่านทางพูดกับทีวีได้เลย Hey Vida เปิด YouTube สำหรับ voice control ค่ะ สามารถสั่งการได้ สอง แบบนะคะ จะเป็น hands free พูดกับทีวีแบบนี้ก็ได้ในระยะ ห้า เมตรค่ะ หรือว่าจะพูดกับรีโมทเป็น voice remote control ก็ได้ค่ะ เทคโนโลยี Cinestage X Surround ระบบเสียงรอบทิศทางทั้งซ้ายและขวาให้กำลังเสียง ยี่สิบ วัตต์ เหมือนยกโรงภาพยนตร์มาไว้ที่บ้าน ได้อรรถรสไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมฟินแน่นอนค่ะ และยังมีอีกหลายเทคโนโลยีนะคะในทีวี Hisense รุ่น ยู เอ็กซ์ Series รุ่นนี้ ที่ยังทำอะไรเจ๋งๆ ได้อีกเยอะเลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเจ๋งขนาดไหนสามารถมาลองใช้งานจริงกันได้ที่ Flagship Store Lotus รามอินทราหรือที่ Hisense ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ มากันเยอะๆนะ